สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาไปแลกของกันนะครับ เป็นอาวุธ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หรือจะไปแลกชุด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ด้วยก็ได้นะครับ มันใช้ไอเทมเดียวกัน แต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะไปแลกอาวุธให้ดูนะครับ นี่แบบนี้เลย แต่ว่าจะแลกเป็นขวาน ข้างหนึ่งดาบ อีกข้างหนึ่งผมจะใส่ขวานนะครับ แต่วันนี้ไปแลกขวานกันแล้วกันนะ ก็ของที่เตรียมมาจะเป็นกล่องม่วงที่ drop จากในดันมาไม้นะครับ drop จากบอส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตรงนั้นนะครับ ที่เคยไปตีนะครับ ที่เคยทำคลิปตีให้ดูนั่นแหละ แล้วก็เนี่ยใช้อย่างละสิบห้าอันนะครับ โอเค ผมเตรียมของครบแล้ว เดี๋ยววาร์ปไปแลกกันเลยดีกว่านะครับ จุดแรกก็อยู่ที่เมือง อ่า เนี่ยครับ เมืองใหม่ วาร์ปเลย โอเค มาแล้ว ถ้าเกิดใครจะแลกชุดก็ไปตรงเปลี่ยนอาชีพ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ เดี๋ยววิ่งไปให้ดูก่อนก็ได้ครับ แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยไปแลกอาวุธ ตัวที่เปลี่ยนอาชีพ หนึ่งร้อยสามสิบ เนี่ยครับ เวลาคุยกับเขาแล้วจะมีอย่างเช่นตัวไหน อ่า เนี่ย Slayer เนี่ยฮะ เบส ก็คุยนะครับ มันก็จะมีแลกเปลี่ยนอาวุธ เอ้ย แลกเปลี่ยนชุดอยู่นะครับ ของผู้ชายกับของผู้หญิง ก็เลือกเอานะครับ อันนี้ของผู้ชายนะครับ ก็เตรียมของมาแล้วก็กดเลือกแล้วก็ตกลงได้เลยนะครับ โอเค ส่วนอาวุธต้องเข้าไปแลกในเมืองนะฮะ จุดแรกอยู่ข้าง ข้างในนะ เดี๋ยวหาก่อน ผมก็จำไม่ได้ว่าตัวไหนนะ เดี๋ยววิ่ง วิ่งดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวไหนเอ่ย ไม่ใช่ เมืองนี้เพลงเพราะดีอะ ไม่ได้มานานอะ อันนี้ตัวซื้ออาหารไม่ใช่ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ แป๊บนึง นี่ นี่หรือเปล่า อ่า ผลิตแลกเปลี่ยน อ๋อ อันนี้สัตว์เลี้ยง อันนี้แมวไม่ใช่ ตัวนี้หรือเปล่า อ๋อ เจอแล้วนี่ครับ ผู้เฒ่าที่ยืนอยู่ตรงนี้เลย ตรงใกล้ๆคลัง ตรงใกล้ๆตู้จดหมายนะครับ ยืนอยู่ตรงกลางเลยเนี่ยฮะ ตัวนี้ เขาจะมีของเทมพาของ Slayer นะครับ ของอาชีพอื่นก็มีให้แลกด้วยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ ต้องลองคลิกดูเอาเองนะ ชื่อมันไม่ขึ้นเนี่ยครับ ตรงเนี้ย ก็กดคลิกดูก็ได้ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ลองกดดู อ๋อ นี่เป็นธนูนะครับ ธนู หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ อันที่สาม อันที่สี่อ่ะ อันที่สี่เป็นโยโย่นะครับ อันที่ห้า อันที่ห้าเป็น stick นะครับ อันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อันที่หก อันที่หกเป็นหมัดนะ ที่เจ็ดอ่ะ อันที่เจ็ดเป็นแวนนะครับ อันที่แปดสุดท้าย อันนี้เป็นของ Knight นะครับ มีโล่กับอะไรเนี่ย ขวาน เอ้ย หนังสือเหรอ spellbook spellbook กับโล่ Templar อ๋อ spellbook มันขึ้นว่าของ Mentalist อะครับ น่าจะเป็นของเอเลครับ เออ แล้วทำไมมันไปรวมกับโล่ครับ อืม ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ โอเค เดี๋ยวเราแลกขวานนะครับวันนี้ นี่ฮะ Slayer ของเรา ที่เราจะใช้ เดี๋ยวผมจะแลกเป็นขวาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นี้ก็กดคลิกเลือกนะครับ ดาบก็มีนะ ก็กดโอเค ปั๊บ เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ ขวาน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นี่ ใส่เลยละกัน นี่ครับ ก็เดี๋ยวเอาขวานไว้มือบน ดาบมือล่าง ประมาณนี้ เนาะ เวลาไปเวลเราก็เอาขวาน เพราะว่าขวาน damage มันน่าจะเยอะกว่า แต่ดูก่อน อืม ดาบผม damage แรงกว่า เพราะว่าดาบบวกไปแล้ว ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ ดาบไว้ข้างบน ขวานไว้ข้างล่างก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวขวานเดี๋ยวผมจะใส่เพชรดูดเลือดไปนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เพชรดูดเลือด เรียกว่าหินดูดเลือดแล้วกัน มันจะเป็น option ของดาบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็ใช้ได้นะครับ อืม โอเค ก็คลิปนี้มามีแค่นี้แหละครับ มาแลกของให้ดูนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าแลกยังไงนะครับ ก็เตรียมของมาแล้วก็มาแลกที่ เอ็น พี ซี ง่ายๆเลยนะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ